มีคนไข้มาหาหมอด้วยอาการของกลิ่นปากค่อนข้างเยอะค่ะ พอเราใส่แมสปุ๊บ เราจะได้กลิ่นปากของตัวเองเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยจะมาพบหมอด้วยอาการคือหมอรู้สึกตัวเองปากเหม็นค่ะ การมีกลิ่นปากนะคะ อาจจะไม่ได้แค่เกิดจากการกินอาหารที่มีกลิ่นนะคะ แต่อาจจะบอกโรคได้ค่ะว่าเรามีโรคอะไรซ่อนอยู่นะคะ หมอจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบกลิ่นปากด้วยตัวเองค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ใช้ข้อมือของเรานะคะ และแลบลิ้นลงมาแตะที่ข้อมือ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบ วินาทีนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เพื่อให้น้ำลายตรงนี้ระเหยออกไป และจะได้มีกลิ่นที่แท้จริงติดที่ข้อมือเราค่ะ สาเหตุของกลิ่นปากนะคะ เราสามารถแบ่งได้เป็นสองสาเหตุหลักๆค่ะสาเหตุแรกนะคะ เกิดจากภายนอกร่างกายเราค่ะ จากอาหารที่เรารับประทาน หรือเกิดจากการสูบบุหรี่นะคะ สาเหตุที่สองนะคะ เกิดจากภายในร่างกายของเราค่ะ สาเหตุของกลิ่นปากที่มาจากร่างกายของเรานะคะ อันดับแรกเลยคือภายในช่องปากของเรานะคะ คือที่เหงือกและที่ฟัน ถ้ามีฟันผุหรือมีเหงือกอักเสบ มีหินปูนเยอะก็ทำให้เกิดกลิ่นได้ค่ะ ต่อมานะคะ คือบริเวณจมูกและโพรงจมูก ถ้าเกิดมีการอักเสบ หรือเราเป็นไซนัสอักเสบนานๆ ก็จะมีกลิ่นส่งมาที่ในช่องปากได้นะคะ เมื่อถัดลงไปเนี่ยก็คือบริเวณคอนะคะ ที่คอของเราจะมีต่อมทอนซิลค่ะ ถ้าเกิดนิ่วขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งกลิ่นเหม็นมากออกมาที่ช่องปากได้เช่นกันค่ะ เมื่อไล่ลงมาถึงส่วนล่างนะคะ ก็จะเป็นบริเวณกระเพาะอาหารนะคะ กรดไหลย้อนหรือเรียกว่าเกิร์ดนะคะ ทำให้เกิดเป็นแก๊ส และก็ถูกส่งออกมาในช่องปากเป็นกลิ่นปากได้เช่นกันค่ะ คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานและไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อะค่ะ ร่างกายเราจะเอาไขมันมาใช้แทนน้ำตาล ในลมหายใจหรือในช่องปากจะมีกลิ่นคีโตนค่ะ กลิ่นเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆเป็นน้ำมันน้ำมันอโรมาออกมานะคะ ในคนไข้ปากแห้งการหล่อลื่นในช่องปากเราลดลง ดังนั้นจะทำให้เศษอาหารเนี่ยติดในช่องปากง่ายขึ้น เชื้อแบคทีเรียก็จะมาย่อยเศษอาหารพวกนี้ทำให้เกิดเป็นกลิ่นได้มากขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นต่อมน้ำลายของเราเนี่ยจะทำงานลดลง ทำให้หลั่งน้ำลายลดลงได้ กับอีกสภาวะหนึ่งที่เราพบบ่อยคือความเครียด ร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมา ทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยหลั่งน้ำลายลดลง ในช่วงที่มีประจำเดือนค่ะ การที่มีฮอร์โมนเยอะเนี่ยก็ทำให้เกิดปากแห้งได้ค่ะ วิธีการรักษากลิ่นปากที่ง่ายที่สุดนะคะ คือการบ้วนน้ำ ถ้าเราบ้วนน้ำเนี่ยจะสามารถลดกลิ่นปากได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่ากลิ่นปากจะกลับมาอีกภายใน สอง ชั่วโมงนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการแปรงลิ้นด้วยน้ำเปล่านะคะ ก็สามารถลดกลิ่นปากได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นวันนี้หมอจะมาสอนการแปรงลิ้นนะคะ เนื่องจากเราไม่มีลิ้นมาหมอขอใช้มือเป็นลิ้นแทนนะคะ ด้านนี้ก็คือด้านบนของลิ้นนะคะ เวลาแปรงลิ้นเนี่ยให้วางแปรงสีฟันนะคะ ขวางลิ้นค่ะ และแลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุด และกวาดออกมานะคะ การใช้แปรงสีฟันหรือตัวขูดลิ้นเนี่ยประสิทธิภาพเท่ากันนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน ถ้ามีหินปูนเนี่ยก็แนะนำขูดทำความสะอาดทุก หก เดือนนะคะ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถแปรงฟันได้สะอาดเอี่ยมทุกซี่อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยให้คุณหมอช่วยทำความสะอาดและเอาหินปูนออก การอมลูกอมหรือใช้สเปรย์ฉีด ซึ่งวิธีการนี้นะคะจะช่วยลดกลิ่นปากได้เพียงชั่วขณะ แล้วกลิ่นปากก็กลับมาอีกค่ะดังนั้นเนี่ยหมอแนะนำเลยนะคะ ถ้าเริ่มมีกลิ่นปากแล้วเราลองแปรงฟันบ้วนปากหรือแปรงลิ้นแล้ว กลิ่นปากยังไม่หาย แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพพบแพทย์นะคะ เพราะเราอาจจะมีโรคอื่นแอบแฝงหรือแทรกซ้อนอยู่นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ